กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Guardian Tales กันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในกิจกรรมเนื้อเรื่องกาลครั้งหนึ่งในเบอร์ริวูดนะครับ เนื้อเรื่องที่ 2 กันแล้วใน แบทควีน ไปรับชมกันเลย เข้ามาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนายธนาคาร เฮ้ย เราเป็นนักแสดงวะ นี่คือคำสั่งของบอส รีบไปเอาของที่ฝากไว้คืนมาซะ อะไรกัน เอ้ย โคตรเท่อะ <laughs> ถือลูกซองด้วย ลูกซองแฝด ข้างล่างมีอะไรน่า อยากรู้จังเลย เราเป็นนายธนาคารนะครับเอาไปไม่ได้ ไปกันไปกัน นี่มันอะไร ตู้เซฟนี่นะ ทุกคน หยุดอย่าขยับ ยกมือขึ้น มีโจรมาปล้นนะครับ ตอนนี้พวกเรายึดธนาคารนี้แล้ว เอาเงินที่มีมาให้หมด ฮ่าฮ่าฮ่า โจ๊กเกอร์นี่หว่า ตู้เซฟอยู่นี่ เฮ้ย ถ้าไม่อยากตาย ก็เงียบซะ มาดีครับ อุ้ย อุ้ย ยิงไม่เข้า อุ้ย มันถือปืนไม่ยิงวะ มีอีกเหรอ เฮ้ย ปืนดีวะ อยากได้ตัวนี้จัง นายธนาคาร นี่ไม่เลวเลยฮะ <laughs> หยุดอยู่ตรงนั้นนะ แบทควีนมา ขัดขัดขัด หงุดหงิดชะมัด มันต้องกี่ครั้งแล้วเนี่ย เฮ้ย เจ้าจะไปซัดนายธนาคารตรงนั้นได้ยังไงเล่า ขอโทษนะ ถ้าจะเซตฉากนี่ใหม่ มันใช้เงินแค่ไหนรู้บ้างไหม หักจากค่าตัวเจ้าจนหมดยังไม่พอเลย เจ้าบ้านี่เคยรู้บ้างไหมเนี่ย ขอโทษนะ ข้าขอโทษจริงๆ เฮ้อ ข้านี่มันเซ่อจริงๆที่เห็นหน้าสาวสวยๆ เข้าหน่อยก็ด่วนตัดสินใจเลือกให้มาเป็นนักแสดง สรุปว่าซีนนี้ก็ต้องถ่ายกันใหม่อีก เอาละ รีบไปเปลี่ยนไปซีนถัดไปเลย วันนี้ตารางแน่นมาก นี่ นี่นะ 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 เป็นยังไง ไม่เป็นไรใช่ไหม เอ้าลุกขึ้นสิ ขอโทษนะ เป็นเพราะข้าเองนะ เฮ้ยเจ้านี่นะ ไม่ใช่นะ ความผิดของข้าต่างหาก คราวหน้าข้าจะต้องทำให้ดีกว่าเดิม ไปกัน <laughs> ไม่ลงจากรถเลยนะครับ มาคุยกับคนนี้ เรายืนอยู่นะ ต้องการเปลี่ยนกลับไปชุดเดิมใช่ไหม เปลี่ยนเสื้อผ้า อยากใส่ชุดนี้ ถ้าอยากลองใส่อีกก็มาได้ทุกเมื่อเลยนะ เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ขอเชิญร่วมบริจาค ซื้อของรักของหวงของพวกดาราเพื่อร่วมทำบุญช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากกันเถอะ เรามาคุยนะครับ เล่เข้ามาเล่เข้ามา มาซื้อของรักดารา ร่วมทำบุญช่วยเหลือคนตกยาก คนตกทุกข์ได้ยาก ของที่เหลืออยู่ตอนนี้ยังเหลือโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นสดๆอยู่ด้วยนะ 500 ทองจะรับหรือเปล่า ซื้อเลย เอ้า รับไปได้เลย นี่แน่ ลายเซ็นปากกา ขอบคุณที่เข้าร่วมนะ ไปข้างบนกันครับ บนนี้มีของนะ เอาไม่ได้อีก ไปด้านขวากัน เจอคนมาเที่ยวเต็มเลย
終わったんですよね。ほんとよかった。
นี่มันอะไรกัน สุดยอดไปเลย ที่นี่มีของอร่อยๆเยอะแฮะ นี่ไง ชู่ การถ่ายทำเริ่มแล้วนะ ผู้กำกับนะเกลียดการถูกรบกวนระหว่างถ่ายทำที่สุดเลย ต้องอยู่เงียบๆด้วย เข้าใจไหม ให้เราเข้าไปเหรอ เจออีกแล้ว พวกอินเวดเดอร์ ไม่ใช่ <laughs> เอ๊ะ ขอโทษนะ ท่านเป็นคนในวงการภาพยนตร์ใช่ไหม ช่วยรับฟังสิ่งที่พวกเราจะขอหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ พวกเรามายังเบอร์รี่วูดที่ไกลแสนไกลนี่ด้วยใจที่รักหนังกันทุกคนเลย แต่พอมาถึงจริงๆแล้วดันไม่ได้เข้าไปดูการถ่ายทำอย่างที่คิดไว้ แถมยังโดนไล่ออกมาจากห้องถ่ายอีก เพราะไม่อยากกลับไปแบบสูญเปล่าก็เลยอยากหาอะไรสักอย่างที่พอจะเป็นที่ระลึกได้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะ จะเป็นโปสเตอร์หนังที่เซ็นสดๆ ของที่ใช้ตอนถ่ายทำจริง หรือของที่ยังหลงเหลือร่องรอยของโอป้าก็ได้นะ ถ้าเจอของประเภทนี้ช่วยเอามาให้พวกเราหน่อยได้ไหม ขอร้องแล้วนะ ได้โปรดเถอะ ก็ได้ เย้ ข้าว่าแล้วว่าต้องช่วย ขอบคุณมากเลยนะ ถ้างั้นพวก เราจะรออยู่ตรงนี้นะ <laughs> นี่เรามีโปสเตอร์มาให้แล้ว โอ้ เจ้าหาของมาแล้วเหรอ ลายเซ็นสดๆ โอ้ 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 อะไรเนี่ย โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นเหรอ ปัดโธ่อะไรกันเนี่ย ของพันนี้น่ะ มีอยู่ที่บ้านมากกว่า10 อันอีก ไม่มีของอย่างอื่นแล้วเหรอ หรือ prop ในหนังก็ได้น่ะ เอาโถเอ้ย อะไรเนี่ย เอา กิมวัวอะไรก็ได้ โปสเตอร์อะไรก็ได้ มาทีนี้ไม่เอา เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เราไปดูข้างบนกันครับ มีอะไร เฮ้ย นี่มันใครกัน <laughs> เดี๋ยวข้าจะนำให้เองไม่ต้องกังวลไปหรอก <laughs> ขอบใจนะ เฮ้ ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้เขากำลังถ่ายกันอยู่ รีบออกมาได้แล้ว เอาละ ถึงฉากจูบของคริสตินและเจมส์แล้ว ให้คิว ข้ารักเจ้าคริสติน ข้าด้วย เจมส์ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อน ข้ายังไม่พร้อมเลย ไม่นะ โอ้ย บอกให้หยุดไงเล่า เริ่มโมโหแล้วนี่นะ คาด นี่ พวกเจ้าจะ NG กันอีกกี่รอบเนี่ย ผู้กำกับข้าทำไม่ได้จริงๆ เปลี่ยนเป็นก่อนไม่ได้จริงๆเหรอ นี่มันไม่ได้เขียนอยู่ในบทด้วยซ้ำนะ พูดเรื่องอะไรของเจ้าเนี่ย ไฮไลท์ของหนังโรแมนติกก็ต้องเป็นฉากจูบอยู่แล้วสิ เธอ แย่เลยแฮะ เราไปจูบแทนได้ไหม เฮ้ ฟังข้าพูดหน่อย ตอนนี้พวกเรากำลังถ่ายหนังโรแมนติกกันอยู่ใช่ไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้เราก็ต้องถ่ายฉากจูบที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องด้วย เดี๋ยวสิ นี่คือต้องจูบกับสัตว์ประหลาดนั่นจริงๆนั่นเหรอ ไม่มีทาง ทำไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ เป็นความผิดของเจ้านั่น ใช่ไหมล่ะ เจ้าก็คิดแบบนั้นใช่ไหม ถ้างั้นเจ้าช่วยไปเกลี้ยกล่อมเจ้านั่นให้ทีได้ไหมล่ะ เราไปเกลี้ยกล่อมไหม เจ้าเกลียดข้าขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้เฮ้ ฟังข้าพูดหน่อยสิ ตอนนี้พวกเรากำลังถ่ายหนังโรแมนติกกันอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้เราก็ต้องถ่ายฉากจูบ เป็นไฮไลท์ของหนังด้วย แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะยืนยันว่าเธอไม่มีทางทำได้แน่ๆนี่นา แน่นอนว่าพวกเราไม่ได้ดูคนที่หน้าตาหรอกนะ แต่ว่า ไม่สิ นี่เจ้าคิดว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่นงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าไงล่ะ เจ้านั่นแหละผิด อะไรนะ เอาจริงดิ ไม่สิ การที่ข้าทำตามบทเป๊ะๆมันแย่ตรงไหนเหรอ บังคับให้คนอื่นทำตามใจเพราะความโลภของตัวเองน่ะ อะไรนะ รู้ได้ยังไง ไม่สิ มันไม่ใช่แบบนั้น ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่บทก็คือบท ถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆก็ต้องตีความออกมาให้ได้นะ ถ้าจะไปโพสต์ในเฟซบุ๊กให้เป็นกระแสไปเลย เฟซบุ๊กเหรอ ถ้าเจ้าอัปโหลดนี่ลงไปแล้วก็ชีวิตนักแสดงของข้า เข้าใจละ แค่กอดก็คงพอ คุยกันก่อนก็ได้ จริงเหรอ เปลี่ยนเป็นกอดแทนเหรอ ถ้าแค่นั้นข้าทำได้อยู่แล้ว เข้าใจละ ข้าจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ น่ารัก จริงเหรอ เจ้าโน้มน้าวใจได้แล้วเหรอ ได้แล้วครับ ดีเลย มาเริ่มถ่ายกันอีกครั้งได้เลย <laughs> ต้องมาเกลี้ยกล่อมอีก เวรจริงๆ เอาละ จะเริ่มถ่ายแล้วนะ ไอคิว ข้ารักเจ้า คริสติน ข้าด้วย เจมส์ กอดกัน คัดคัดคัดดีมาก ดีมากเลย ขอบใจมาก เพราะทุกคนเลยที่ทำให้การถ่ายทำผ่านพ้นไปด้วยดี เอานี่ไป เพชรเหลืองหนึ่งอัน เฮ้อ เกือบเผลอจูบจริงๆไปซะแล้ว <laughs> จิ แย่ชะมัด อดจูบเลย <laughs> เวรนะ ฉวยโอกาสนี่หว่า เอาเข้าไม่ได้วะ ไปด้านขวากันต่อเลย ไปที่ quest หลักกันต่อนะครับ ไปดูว่ามีอะไรกัน เข้าไปในนี้กันเลย ทะเลถลายมาเยอะละ คิฮิฮิฮิแบทควีนผู้สุดยอด นี่นะ คิฮิฮิคนที่สุดยอดนะ นี่นะ คิฮิฮิ เฮ้เฮ้ เดี๋ยวสิ นี่นะ เดี๋ยวก่อน นี่นะ หยุดนะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ผู้กำกับ ข้าทำงานกับกอริลลาตัวนี้ไม่ได้แน่ๆ การทำงานร่วมกันมันต้องพยายามปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายสิ จะมาทำตามใจตัวเองแบบนี้นะ ไม่ แม้แต่จะเว้นจังหวะพูดให้ใครเลย มือสมัครเล่นแบบนี้ทำงานไม่เป็นหรอก ไปดีกว่า ผู้กำกับ โอเคไหม ไม่โอเคอยู่แล้ว นี่ เจ้าบ้านี่ ถ้านักแสดงคนอื่นหนีไปหมดจะทำยังไง ขอโทษ ข้าขอโทษ ถ้าเจ้ารู้สึกผิดจริงๆแล้วก็เจ้าช่วยเลิกทำแบบนั้นสักที แล้วข้าจะทำยังไงกับที่ต้องถ่ายตอนนี้ล่ะเนี่ย บ้าเอ้ย ยังไงมันก็ต้องถ่ายวันนี้นะ อุ๊ยโดนอีกแล้ว งานที่ต้องสะสางกองเป็นภูเขาเลย ผู้กำกับ เดี๋ยวเราเล่นแทนเองมีอะไรเหรอ ตรงนั้นน่ะ มานี่หน่อยดิ ว่าไง ประมาณนี้พลังกายก็น่าจะพอๆกันนะ ร่างกายก็แข็งแรงกำยำดี เอาละ คงคุ้มที่จะลองแล้วนะ มานี่หน่อย อันนี้ แต่งตัวให้เราเฉย นี่ โอ้ เนียนอยู่นะเนี่ย <laughs> ดีละ ยังไงต้องใส่หน้ากากอยู่แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าข้างในเป็นใคร จริงไหม เอาละ มาเริ่มถ่ายใหม่อีกทีกันเถอะ ขอโทษนะ โอเคหรือเปล่า มันคงไม่ง่ายเท่าไหร่เลย จะเริ่มถ่ายแล้วนะ เตรียมตัวได้แล้ว ถ้าเจ้าหลบตามสัญชาตญาณที่ข้าให้ล่ะก็ไม่บาดเจ็บขนาดนั้นหรอก ข้าบอกว่าจะถ่ายแล้วไง ไม่ได้ยินเหรอ รีบเตรียมตัวได้แล้ว หรือว่า นี่คือสิ่งที่จู่ๆแบทควีนก็ปรากฏตัว Ready Action ถ้าจะเล่นเกม ก็ต้องดื่มกาแฟก่อนสิ <laughs> นี่เป็นวิธีใช้ทั้งไม้แข็งและไม้อ่อนสินะ คุณตำรวจ ไม่เสมอไปหรอก เจ้าโจ๊กกี้ เฮือ เอื้อ อ้ว อู้เอื้อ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  อ้ว คัดดีมากเยี่ยมไปเลย เจ้านี่เต็มที่สมกับเป็นสตันแมนจริงๆ เราจะไปถึงฉากสุดท้ายกันด้วยพลังกายพลังใจแบบนี้เอาล่ะ ย้ายกันเลย เย้แค่ข้าเพิ่งจะได้รับคำชมจากผู้กำกับเป็นครั้งแรกเลย เป็นเพราะทุกคนแท้ๆเลย ขอบคุณจริงๆนะ พอดีว่าข้ามีคิวถ่ายทำต่อไว้เจอกันนะ อยากได้ชุดนี้จัง ชุดโจ๊กหมู <laughs> มีให้เราไหมอยากได้ชุดโจ๊กหมูอ่ะ เหมือน ค้นหาดู เฮ้ย ได้อะไรมาวะ ซุปเปอร์กันเล็ต พอที่ใช้ในหนังดังใส่เข้าไปแล้วอย่าเผลอดีดนิ้วล่ะ <laughs> คุณนี่หว่า ดีดนิ้วแล้วโลกแตกปะวะ ขอเก็บก่อนนะ นี่อะไรกันวันนี้ร้านปิดนะไปได้แล้ว อย่าไปเลยช่วยข้าก่อน ฮะก็บอกให้ไปไงเล่า ขอร้องล่ะ <laughs> ยังไม่ไปอีกจะทำอะไรก็ทำแล้วกันตามใจเลย เฮ้ต้องคุยเรื่องที่คุยกันก่อนนี่ให้จบก่อนสิ ช่วยข้าด้วยพวกนักเลงข้าจะแจ้งตำรวจ <laughs> ไอเด็กนี่เรียกพวกข้าว่านักเลงเนี่ยฮะ ไม่ใช่สักหน่อยใช่พวกเราแค่ กำลังถ่ายหนังกันอยู่ใช่ไหม เอ๊ะ พูดมาตรงๆเลยเถอะเร็วๆฉากที่กำลังถ่ายอยู่คือฉากอะไรดูไม่ออกหรือไงนี่เป็นฉากคมโคเพื่อถ่ายเงินยังไงเล่า หนังแบบไหน ก็หนังแอคชั่นบล็อกบัสเตอร์ที่มีจุดขายเป็นฉากซูเปอร์ฮีโร่กำลังกวาดล้างเหล่าร้าย ไม่รู้สิไม่สนด้วยคงสัก 1,000 ทองแล้วมั้งตัวละครหลักเป็นยังไง ชายที่เปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมก็คือยอดชายนั่นคือบทของข้า ถ้างั้นสรุปแล้ว หนังบล็อกบัสเตอร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีงบทุนสร้างแค่ 1,000 ทองกำลังฉายที่ฮีโร่ผู้ยุติธรรมกำลังข่มขู่เพื่อไถ่เงินอยู่นี่เอง เอ๊ะ ถ้าคงคิดไม่ถึงละสิ กูคิดไม่ถึงชิ ก็คงงั้นมั้ง โถ่เว้ยโดนจับได้จนได้ทุกคนซัดมันเลย <laughs> มาเล่นหนังกันนะครับ เย้ ขอบคุณที่ช่วยข้านะ เอานี่ไป น่ารักขอบคุณที่ช่วยข้านะ นี่อะไรกันเลขเข้ามาเลขเข้ามารับน้ำมะนาวแสนอร่อยสักแก้วไหม ขอน้ำมะนาวหน่อยเอานี้ไป ขอบคุณมากแล้วมาอุดหนุนอีกล่ะ ซื้ออีกได้ปะเฮ้ยซื้ออีกได้ปะ พอแล้วมั้งเฮียไปไหนนักหนาเจ็บคอเหรอ เริ่มเจ็บคอแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย <laughs> พูดมากชิบหายเลยกูเนี่ย ไป quest หลักกันต่อเลยดีกว่า ชักช้าอยู่ใหญ่ มาแล้ว รีบมาเร็วฉากสุดท้ายแล้ว คงจะตั้งใจกับซีนนี้มากเลยนะเห็นว่าจุดไฟจริงด้วยล่ะ ตอนนี้ผู้กำกับจะอ่อนไหวนิดนึงนะ เข้ามาระวังระวังล่ะ เข้าไปกันเลย เดินไป ขอไปสำรวจด้านซ้ายนี่ก่อนมีอะไรบ้าง มีอะไรไหมนะ เห็นดอกไม้แวบๆเฮ้ยใครนอนอยู่น่ะโอ้ยแขนข้าเป็นเหน็บแล้ว คืออะไรวะ ไม่มีอะไรนะครับ ดูด้านขวากัน มีอะไรไหมนะ พวกเราจะโดนมัดไว้จนถึงเมื่อไหร่เนี่ย อ๋อเป็นฉากหนังนะครับ ได้ยินว่าใช้ไฟจริงๆด้วยนะโอเคไหมเนี่ย ว่าไฟไหม้แน่เลย ไฟไหม้บ้านแน่เลย มาแล้วครับผู้กำกับใช้ CG ไปเถอะ ใช่ไฟไหม้ตึกจริงๆเลยนะมันอันตรายเกินไปแล้ว เจ้าพวกน่าสมเพชเอ้ย นี่มันซีนไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้เลยนะทำชุ่ยๆแบบนั้นมันไม่ได้หรอก อย่าบ่นมากจะถ่ายแล้วเตรียมตัวเลย เอาละแบทควีนออกช่วยเหลือเหล่าประชาชน Ready Action ไฟมา โอ้เท่ชะมัดเลย ดูเหมือนไฟจริงเลยนะน่ากลัวจัง เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอเนี่ย โอ้ ข้างนั่น เพนเร็ว ไปก่อนเพื่อนเลยมึงเอ๊ะคือกลับแย่แล้ว ช่วยข้าด้วย ไปหมด พวกตัวประกอบที่โดนมัดอยู่ในแต่ละห้องกำลังรอเราอยู่นะ ที่เราเดินไปอยู่เมื่อกี้เนี่ยเราต้องไปช่วยพวกนั้นรีบไปกันเถอะ ไปกัน ไปช่วยตัวประกันกัน มีใครอีกวะน่ะเมื่อกี้ ไม่มีแล้วนี่หว่า ทางนี้ไปไม่ได้ กันต่อเลย เจ้ามาไวๆ เจ้าอยู่นี่ก่อน ข้าไปช่วยคนนี้ก่อน ไปกันไปกัน เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วนะครับ กับเวลา14วิ โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย10วิ9วิ8วิ6วิ ขอบคุณมาก นี่ เฮ้อทุกคนจะหนีได้อย่างปลอดภัยดีหรือเปล่านะ แง่ เฮ้ยมีเด็กด้วย ยังมีเด็กที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ เดี๋ยวเราไปช่วยเอง เฮ้ย ตรงนี้ข้าจะจัดการเองเจ้ารีบหนีออกไปเถอะ แบทควีน เดี๋ยวข้าไปช่วยเจ้าเอง ไปไม่ได้วะ แหมมันรู้เว้ย ต้องออกไปกันแล้วนะครับ ออกไปกันเลย ทุกคนปลอดภัยแล้วใช่ไหมนะลองเช็คจำนวนคนดูสิ ยูจินกับเด็กที่เป็นตัวประกอบยัง ไฟไหม้ไฟลามแล้ว หรือว่ายูจินจะหนีออกมาไม่ได้งั้นเหรอ ข้าเพราะข้า ดึงดันเอง ปาน เยียด <laughs> ขอบคุณนะพี่เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆเลย เย้ ยูจิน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 นี่มันซูเปอร์ฮีโร่ของจริงเลยนี่นะ เย้ถ่าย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 ไว้ไหมถ่ายไว้ไหม กล้องทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ หมายความว่าไงนะท่านผู้กำกับ เมื่อกี้เจ้าเห็นมันแล้วไม่รู้สึกอะไรหน่อยเหรอ เป็นซีนแอคชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของข้าเลย ยูจินผู้หญิงคนนั้นน่ะเทพธิดาชัดๆ <laughs> ผมคุยกับยูจิน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยนะโอ้ยูจินเทพธิดาของข้า ขอบคุณมากนะพระเจ้าทุกอย่างถึงผ่านไปอย่างราบรื่นแบบนี้ เจ้าคือ action star ที่100 ปีจะมีสักคนเลยล่ะ จู่ๆก็มีคนที่ชื่นชอบข้าเพิ่มขึ้นขนาดนี้รู้สึกเขินเหมือนกันแฮะ <laughs> จากนี้ไป เจ้าจะได้เป็นตัวหลักในหนังของข้าแน่นอนยูจิน เอ๊ะโทษทีนะช่วยหลบไปที เอ๊ะเหนื่อยชะมัดเลย โทษทีนะเจ้าช่วยเอาไอศครีมช็อกโกแลตชิพมาให้ข้าทีได้ไหม ถ้าเอาช็อกโกแลตชิพออกมาให้ด้วยก็จะดีมากเลยนะ ผู้กำกับเวล แบทควีนยูจิน และอื่นๆอีกมากมาย แบทควีน <laughs> ได้หนัง 8.4 กันเลยทีเดียว สุดยอดเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง แบทควีน นี่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ เนื้อเรื่องต่อไปเป็น Queen Man นะครับ บาย